เงียบกันดีเนาะ สรุปแล้วเขาได้มาอบรมไหมเนี่ยทำไมเสียงเงียบแบบนี้ ดีมากเลยค่ะ
เรียบร้อยครับ
ทุกคน ไอ้นะคะ ทำไมเอาท้องเขาไม่ได้จะถ่ายตาเขาถ่ายแต่ละคน อันนี้เขาให้ยืนเพื่อให้ดูว่า เดี๋ยวเราจะมีการรับกันจุดไหน อันแล้วก็แบบนี้ใช่ไหม นี่ใช่ไหม ประธานอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ท่านประธานถนัดซ้าย
มาเป็นประธานพี่ปอมมาประธานไหนมา
ถนัดซ้ายหรือขวา ประธานถนัดซ้ายหรือขวา
นี่เหรอ บนเวทีเลยเหรอ
ข้างบนเอาโต๊ะออกไหม อ่ะทางนั้นดีเลย
เนาะก่อนเนาะเนาะทุกคนเนาะตะกึบก่อนเนาะ อร่อยมากเลยอ่ะอาจารย์เก่งอร่อยมากเลยค่ะโซดาซ่าซ่าเนาะ ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่เขา ทำน้ำชันโรงเนาะแต่โซดาซ่าซ่าเนาะร้านไหนเนี่ยแสดงว่าเพิ่งซื้อมาแน่เลย ทุกคนคิดว่าขายได้ไหมคะแบบนี้ ขายได้ไหมเวลาเหมือนมีงานอะไรนะคะไปออกบูธเนี่ยเราสามารถที่จะโชว์โรงชันโรงของเราได้เลย สิ่งที่อาจารย์พูดมาสิ่งที่สำคัญ คืออะไรรู้ไหมคะ คือปากเรานี่แหละค่ะ ปากของเราสำคัญที่สุด ปากในการโฆษณา เชื่อไหมเหมือนตั๊กแบบเนี้ยสมัยก่อนนะเมื่อ10 ปีที่แล้วอ่ะตั๊กเป็นเด็กป.โทคนหนึ่งที่ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองจะทำอาชีพอะไร แล้วก็จากนั้น ด้วยความที่แบบเราเป็น นักศึกษาปริญญาโทที่ช่วยอาจารย์เนี่ย ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของมาตรฐานข้าวอะค่ะอินซี GAP ก็เลยรู้ว่าการที่แบบจะให้ผู้บริโภคเนี่ย มีความสนใจหรือว่ามีความมั่นใจเนี่ย สามารถที่จะทำยังไงถ้าเกิดเราปลูกข้าวให้คนข้างบ้านกินเราบอกเขาว่าเราไม่ใส่ปุ๋ยเขาเชื่อไหม ก็อาจจะเชื่อนะเพราะว่าเขาอยู่ข้างบ้านเราไงแต่ถ้าเกิดตั๊กทำข้าวอยู่พัทลุงเนี่ยแล้วไป ไปขายคนกรุงเทพนะเขาจะเชื่อไหมว่าเขาก็ไม่ได้อยู่ เพราะฉะนั้นการที่เรามีมาตรฐานรับรองเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกตัวการันตีอีกตัวหนึ่งนะคะอาจารย์ที่จะแบบทำให้เขาเชื่อได้ นั่นนะคะสิ่งหนึ่งเลยตอนนั้นอะ เด็กป.โทไม่รู้จะทำอะไรจากนั้นก็ไปเป็นลูกจ้างโครงการพอเป็นลูกจ้างโครงการเสาร์อาทิตย์ทำอะไรคะ แบกค่ะกระจูดรู้จักกระจูดไหมคะกระจูดทะเลน้อย แบกกระจูดค่ะทุกคนขึ้นรถไฟ แบกข้าวขึ้นรถไฟมาขายที่อะไรนะเสาชิงช้าอนุสาวรีย์มาออกบูธ ถ้าเกิดนั่งเฉยๆขายได้ไหมคะ เขาจะรู้ไหม ไม่รู้เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะวิชาของตั๊กคือการใช้ปากอย่างเดียวเลยค่ะโฆษณา อ้อนวอนอะไรคือแบบทำทุกวิถีทางจากนั้น ตอนเย็นของวันอาทิตย์เป็นไงคะก็นั่งรถไฟกลับมาเช้ามาก็ทำงานปกติ อันนี้คือสาเหตุที่ว่าทำไมถึงพูดมากนะก็เลยอยากบอกว่าตั๊กก็เคยเป็นผู้ประกอบการเหมือนกันที่แบบ หวังพึ่งหน่วยงานทุกคน ตั๊กไม่ได้ว่านะ สุดท้ายแล้วเราคิดว่าเราพึ่งเขาได้ไหม ได้ไหม ก็อาจจะได้ในส่วนหนึ่งในเรื่องขององค์ความรู้ที่แบบเรา ไปสอบถามเขาได้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วประสบการณ์จริงคืออะไรคะมันขึ้นอยู่กับตัวเราใช่ไหมเหมือนบางคนเนี่ยขนาดหน่อไม้ที่งอกอยู่ในป่าเนี่ย บางคนคือไม่มีค่าเลยใช่ไหมแต่สุดท้ายถ้าเกิดเราขายได้เราออกบูธเราไปงานนู่นนี่นั่นสุดท้ายหน่อไม้เราก็เป็นเงินได้ไหมคะได้เพราะฉะนั้นก็คือว่าอยากจะให้กำลังใจนะคะเพราะว่าทุกคนต้องสู้ในวิถีทางของตัวเองเหมือนพี่ภพเนี่ยซ่อมรถเนี่ยขนาดซ่อมรถเจอปัญหาไหมคะ ลูกค้าหัวหมอไหม หมอแสดงว่าลูกค้าเรียนจบด็อกเตอร์แน่เลยใช่ไหมเพราะเขาหัวหมอ แล้วจากนั้นพี่พกหัวหมอใส่เขาไหม ซ่อมรถไปปรากฏว่ายังไงคะลูกค้ามาซ่อมรถขากลับน็อตหายมีไหมคะ ขออนุญาตชี้แจงนะคะเดี๋ยวเกษตรกรที่รับประกาศนียบัตรนะคะก็คือพี่ป้อมไปขึ้นทางนี้ ใช่ขึ้นทางนี้นะคะแล้วก็ไปรับตรงนี้แล้วก็ลงมาแล้วก็เวียน ค่ะเวียนข้างหลังเลยนะ ใช่แต่ว่าไม่ใช่เวียนกลับบ้านนะเพราะว่าต้องถ่ายรูปก่อนเดี๋ยววันนี้ จะออกสื่อนะคะ7 9 11 5ไม่ออกสักช่องหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากได้รูปก็ไปเอาที่เพจของอบจ.ได้ โอเคเริ่มเลยเนาะ อุ้ยพอเป็นพิธีการแล้วแบบ
เอาไปนี่เอาไปนี่
คะ โอเค ค่ะก่อนอื่นนะคะ เหมือนจะซึ้งไม่ใช่นะคะเหงื่อออกเหงื่อออก คือโครงการนี้องค์ประกอบของเราอ่ะมีใครบ้างคะ มีผู้จัดมีผู้เขียนโครงการ สิ่งที่สำคัญคือมีเกษตรกรผู้เข้าร่วมและสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คงจะเป็นทีมของวิทยากรนะคะซึ่งจะครบองค์ประชุมเหล่านี้ได้พวกเราต้องร่วมแรงร่วมใจกันค่ะลำดับถัดไปก็ขอเชิญอาจารย์เก่งนะคะขึ้นมาเพื่อ กล่าวรายละเอียดว่ามาอบรมในครั้งนี้แล้วรู้สึกยังไงกับพี่น้องเกษตรกรชาวฉะเชิงเทราของเราบ้างขอเชิญอาจารย์เลยค่ะ
จริงๆแล้วก็เป็นภาพความอบอุ่นนะครับ มันพอเราผ่านการอบรมเนี่ยเมื่อวานนี้ก็คนเยอะนะครับ ก็ยังจะคณะกรรมการจัดงานเนี่ยก็มีความกังวลนะครับ ทุกครั้งเวลาจัดกิจกรรม2วันติดแบบนี้ครับ วันแรกคนเยอะ วันที่2คนน้อยนะครับ ก็ยังมีความกังวล ผมเองในฐานะนักวิทยากรก็ยังมีความกังวลนะครับ จริงๆแล้วใบประกาศเนี่ยเจ้าหน้าที่น่าจะหลายท่านน่าจะยังไม่ทราบ ไม่ได้ทราบล่วงหน้าถูกไหมครับ ว่าเรามีการแจกใบประกาศว่าท่านได้ร่วมกิจกรรมกับอบจ.ฉะเชิงเทราเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้คนก็ยังมาหนาแน่นคับคั่งนะครับ และที่สำคัญนะครับ ตลอดการจัดอบรม2วันนี้นะครับ เกษตรกรทุกท่านที่มา สังเกตทุกคนจำได้ไหมครับว่าผมแจกของไปเท่าไหร่นะครับ ผมเกือบหมดตัวเลยนะ <laughs> คือทุกคนนะครับให้ความสนใจมากนะครับ มีคำถามนะครับ ใครถามคำถามที่ น่าสนใจและเป็นประโยชน์กับท่านอื่นๆนะครับ ก็จะมีรางวัลนะครับ เราใครตั้งใจในการทำกิจกรรมนะครับ แยกขยายรังชันโรงนะครับ ตั้งใจได้คะแนนผลได้ผลออกมาได้เป็นที่น่าชื่นชมนะครับ ผมก็มีรางวัลให้ ขอแจ้งว่าเป็นรางวัลส่วนตัวนะครับ ไม่ใช่อบจ.ท่านสนับสนุนมานะครับ อย่างน้อยนะครับ เรายังมีหลังจากจัดกิจกรรมนี้ไปแล้วครับ เรายังมีความเป็นพี่เป็นน้องนะครับ ในวันนี้เรายังอาจจะเป็นวิทยากรกับผู้เข้าร่วมอบรมอยู่นะครับ ในภายหน้าเนี่ยเรายังมีความเป็นพี่เป็นน้องเจอกันข้างภายหน้ายังทักกันได้นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ผมย้ำในเวลาอบรมหลายๆรอบมากนะครับว่า จังหวัดผมเนี่ยครับน่าน้อยใจนะครับ ท่านอยู่ในจังหวัดฉะเชิงเทรากิจกรรมหนาแน่นนะครับอบจ.ให้ความสำคัญกับเกษตรกรมากนะครับ ทั้งที่นครนายกเนี่ย รายได้เฉลี่ยต่อหัวเนี่ยครับค่อนข้างดีเพราะเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ ผู้ใหญ่ท่านอาจจะละเลยไปนะครับ จริงๆแล้วผมในฐานะอาจารย์ที่เป็นเกษตรกรด้วยนะครับ มองว่าข้อได้เปรียบของท่านนะครับ ผู้ใหญ่ ให้ความสำคัญนะครับ สนับสนุนเต็มที่นะครับ ในฐานะเกษตรกรที่มีแรงผลักดันอยู่ข้างหลังแบบนี้ครับ ถือว่าได้เปรียบนะครับ อยากเป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็ขอชื่นชมแล้วก็ยินดีกับสังคมในจังหวัดนี้นะครับ ที่ผู้ใหญ่น่ารักนะครับ เดี๋ยวเชิญท่านต่อเลยนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะลำดับถัดไปนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะ นางสาวสุภัสสรนะคะ รังสินนะคะ หัวหน้าสำนักงานปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ในฐานะผู้จัดโครงการ กล่าวขอบคุณวิทยากรและผู้เข้าร่วมการฝึกอบรมค่ะ แล้วก็ขอเรียนเชิญท่าน รองนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ ท่านดร.รัฐสภานพเกตหรือว่ากำนันบวงนะคะ ขอเชิญด้านบนเลยค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภัสสร รังสินหัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ค่ะ ทางอบจนะคะขอขอบคุณนะคะทางวิทยากร ที่มีความสามารถแล้วก็มาให้ความรู้กับคณะฝึกอบรมในวันนี้นะคะค่ะขอขอบคุณทางวิทยากรจังหวัดนครนายกนะคะท่านเกรียงไกรกุลธีรวิทย์นะคะอาจารย์เก่งนะคะค่ะแล้วก็ คุณอัครพัฒน์ สิริธนาพงศ์นะคะส่วนวิทยากรจังหวัดราชบุรีนะคะ คุณยอดขวัญอุจวาทีนะคะแล้วก็คุณสุริยาเรืองวิจิตรนะคะค่ะที่มาให้ความรู้และประสบการณ์ดีๆให้กับพวกเราในวันนี้มีประโยชน์แล้วก็มีค่ามากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวนะคะ <laughs> ลำดับต่อไปนะคะ ก่อนอื่นเลย ก็ ค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ อย่างที่หลายท่านก็อาจจะทราบและก็ไม่ทราบนะคะ ว่าสำนักงานสภาเกษตรกรของเราอะค่ะ ซึ่งหน่วยงานของเราเนี่ยขึ้นตรงกับนายกรัฐมนตรีนะคะ ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางคนอาจจะมีความสับสนว่า เกษตรหรือเปล่า เพราะว่าบางคนโทรหาตั๊ก สวัสดีค่ะ เกษตรใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่ จะบอกว่าเราคือสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งของเราเนี่ยก็มีทั่วทั้งประเทศเลยค่ะ หลักๆของเราเนี่ยก็จะเรื่องของการเขียนข้อเสนอเชิงนโยบายของเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องที่ดินทำกิน ปัญหาในเรื่องของหนี้สิน ปัญหาในเรื่องของทุกปัญหาค่ะ แต่ไม่ใช่เรียนน้อยชอบปัญญานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก่อนอื่นเลยเนี่ยค่ะทางเราเนี่ยได้ร่วมบูรณาการนะคะกับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะซึ่งได้รับความกรุณาในเรื่องของงบประมาณมาตลอดนะคะค่ะลำดับต่อไปนะคะก็จะขอเรียนเชิญนะคะท่านประยูรเทพนมนะคะประธานสภาเกษตรกรจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะในฐานะผู้ขอสนับสนุนโครงการ กล่าวขอขอบคุณวิทยากรและก็ผู้เข้าร่วมการฝึกอบรมขอกราบเรียนเชิญค่ะ ปรบมือ
ครับก็เรียนท่านรัฐสภานพเกตนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรา แล้วก็ท่านวิทยากร นะที่มาให้ความรู้กับเกษตรกรผู้น่ารักของพวกเรานะครับอันนี้ผมประยูรเทพนมประธานสภาเกษตรกรจังหวัดฉะเชิงเทรา ก็รู้สึก ดีใจนะครับที่พวกเราอยู่กัน รับความรู้ตรงนี้ เราสามารถจะไปทำประกอบอาชีพเสริมได้นะครับ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จวันนี้แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมามอบ ใบประกาศ ก็ถือว่าทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราของเราก็เล็งเห็นว่าการประกอบอาชีพตรงนี้ ถือว่าได้ เป็นอาชีพเสริมก็ดีไม่ใช่เป็นอาชีพหลักแต่ว่าเป็นอาชีพรองอาชีพเสริมที่จะสร้างรายได้ให้เราส่วนหนึ่งนะครับผมเองก็ยินดีในนามของสภาเกษตรกรจังหวัดฉะเชิงเทรา ถ้ามีอะไรก็ปัญหาใดๆเกี่ยวกับทางภาคเกษตร ก็ยินดีแจ้งไปได้เลยนะครับพวกเรายินดีพร้อมที่จะช่วยพวกเราแก้ปัญหา แต่จริงๆแล้วทั้งนี้และทั้งนั้นก็คือ งบประมาณของสภาเองไม่มี ถ้าต้องการองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยมีโครงการอะไรก็ยินดี ที่เราจะเสนอของงบประมาณจากทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งก็เป็นความโชคดีของพวกเราอีก ท่านนายกใจดี บอกมีโครงการอะไรก็ให้ทางสภาเสนอเข้าไปได้เลย ท่านยินดีที่จะสนับสนุนนะครับอันนี้ก็ขอ ชื่นชมทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ท่านก็ให้หลายๆอย่างกับเกษตรภาคเกษตรเรา ก็อย่างอะไร เตาเผาถ่านก็ดีหลายควันไอ้ที่ว่าไปอบรม ไปดูงานที่ใต้ ก็ดีแล้วก็มีการอบรม มันสำปะหลังมีการอบรมเลี้ยงชันโรงก็อาจจะมีโครงการต่อๆไปถ้าพี่น้องเกษตรกร รวมกลุ่มกันได้ แล้วต้องการอะไรก็แจ้งมาที่สภาเกษตรกรจังหวัดฉะเชิงเทราของเรายินดีที่จะ นำองค์ความรู้ต่างๆมาให้พวกเรา ครับโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านด้วยที่ว่า ตั้งใจเนาะอยู่กันจน2 วัน ติดรับความรู้ตรงนี้ไปถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านอีกครั้ง <laughs> นะครับที่ได้มา เป็นกำลังใจ ครับก็ทางวิทยากรด้วยเดี๋ยวยังไงคงจะต้องประสานกันครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ
ค่ะลำดับถัดไปนะคะ ขอเรียนเชิญดร.รัฐสภานะคะนพเกตนะคะ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อกล่าวเปิดในพิธีมอบประกาศนียบัตรและก็พิธีปิดนะคะ โครงการสร้างงานและส่งเสริมอาชีพในชุมชนประจำปีงบประมาณ 2568 หลักสูตรฝึกอบรมและสาธิตการเลี้ยงชันโรงในพื้นที่การเกษตรและ แปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าเพิ่มขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านผู้เข้ารับการฝึกอบรมทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่มาเป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรและร่วมแสดงความยินดีกับผู้เข้ารับการฝึกอบรมในวันนี้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา องค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราและสภาเกษตรกรจังหวัดฉะเชิงเทรา ได้ร่วมกันขับเคลื่อนและส่งเสริมการเลี้ยงชันโรงในพื้นที่การเกษตร โดยเชื่อมั่นว่า จะเป็นแนวทางแก้ไขปัญหาการประกอบอาชีพของ เกษตรกรและประชาชนในจังหวัดฉะเชิงเทรา อย่างยั่งยืน โดยครั้งนี้ ได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรและองค์ความรู้จากกลุ่ม วิสาหกิจ ชุมชนผู้เลี้ยงชันโรงขุนด่านจังหวัดนครนายก และกลุ่ม วิสาหกิจชุมชนผู้เลี้ยงชันโรงบ้านวัดยางงาม จังหวัดราชบุรี ซึ่งถือเป็นกลุ่ม วิสาหกิจชุมชนที่ประสบความสำเร็จในการเพาะเลี้ยงและแปรรูป ผลผลิตจากน้ำผึ้งชันโรง มาถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ให้กับเกษตรกร และประชาชนในจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อประยุกต์ใช้ในพื้นที่ทางการเกษตรของตนเอง ในโอกาสนี้ ผมขอขอบคุณคณะวิทยากรและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการดำเนินโครงการที่สำคัญ ผมขอให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมทุกท่าน นำความรู้ที่ได้รับไปต่อยอดเป็นอาชีพสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว รวมถึงพัฒนาการเกษตร ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราต่อไป สุดท้ายนี้ ขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย หลวงพ่อพุทธโสธรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ท่านเคารพนับถือโปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขและความสำเร็จในชีวิตทุกๆประการ และขอปิดโครงการ สร้างงานและส่งเสริมกลุ่มอาชีพในชุมชนในวันนี้ ขอบคุณครับ
เชิญค่ะ ลำดับที่2นะคะ คุณณัฐธรนะคะ มงคลสิงห์ชัยค่ะ ถ่ายรูปนะคะ เชิญเลยค่ะ ลำดับที่3นะคะ คุณสุริยเทพนะคะ จิตเนตรบุญค่ะ ข้างหลังค่ะ ข้างหลัง อ้อมหลังนะคะ ต่อไปคุณอารีสมานผลบุญค่ะ คุณวาริสาทิพยานนท์ค่ะ คุณพยอมบัวยงค่ะ
มีเลยนะข้างบนเลยนะ โอเค
มองกล้องนะคะ จะได้สวยๆนะคะ
ครับ
ต่อไปคุณสุวรรณรัตน์ทองขาวค่ะ
อืม พี่ถ่ายอยู่ปะเนี่ย
คุณฉัตรชัยปานเฟื่องค่ะ
ครับหนึ่งสองสาม นะครับ
คุณพานุวัฒน์สุธีระค่ะ
หนึ่งสองสามเรียบร้อย
คุณรัชดาเอี่ยมเจริญ
ครับหนึ่งสองสามเรียบร้อย
คุณภัสกรสุขแย้มค่ะ
แล้วก็ หนึ่งสอง เรียบร้อย
คุณประทีปเอี่ยมเจริญค่ะ
เรียบร้อยครับ
คุณไพรัตน์พันปีค่ะ คุณสราวุธอ่ำแย้มค่ะ
หนึ่งสองสาม ครับ
คุณปราโมทเกศสุนทร ทุกท่านที่อยู่ข้างล่าง
หนึ่งสองสาม
เงียบเสียงด้วยนะคะ
นะครับ
คุณสุชินคำมณีค่ะ
หนึ่งสองสาม นะครับ
คุณประภัสสรลี้ไพฑูรย์ค่ะ
นะครับ
คุณณฤมลทรงประดิษฐ์ค่ะ
หนึ่งสอง ครับ
คุณมานิตรอดเกิดค่ะ
ครับ
คุณประคองพจนะนรีวัฒน์ค่ะ
หนึ่งสองสาม
คุณกมลวรรณสอนชัยค่ะ
นะครับ หนึ่งสองสาม
คุณยงยุทธสมานผลบุญ
นะครับ หนึ่งสองสาม
คุณประเสริฐอยู่รัตนชัย
หนึ่งสองสาม
คุณมนนัทบุญมากค่ะ
หนึ่งสองสาม
คุณสุชนรัตน์ครองชนค่ะ
หนึ่งสองสาม
คุณสายรุ้งเทพภักดี
หนึ่งสองสาม
คุณวีระชัยชอชมเมืองค่ะ
ครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม
คุณณัฐวดี ทิพยานนท์
ครับหนึ่งสองสาม
คุณนันทพัฒน์ นิมานันท์
กล้องนะครับหนึ่งสองสาม